ตัวละครเกมยอดฮิตที่ผู้คนแห่คอสเพลย์มากที่สุดตลอดกาล โดยสถิตินี้จะอิงจากจำนวนแฮชแท็กบน Instagram เป็นหลักครับ ดังนั้นตัวละครตัวแรกจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากมาริโอจากเกม Super Mario Bros. ตัวละครเกมในตำนาน รู้จักกันตั้งแต่รุ่นพ่อยันรุ่นลูก คว้าไปที่จำนวน สี่หมื่นแปดพันแฮชแท็กบน Instagram อันดับ สิบ ทีฟาจากเกม Final Fantasy ตำนานยุค พี เอส หนึ่ง ที่ชาวเกมต้องเคยตกหลุมรักอยู่ที่จำนวน ห้าหมื่นหนึ่งพันแฮชแท็กอันดับ เก้า ซีรีจากเกม The Witcher สาม สาวแกร่งผมขาว เธอกำลังจะเป็นตัวเอกในเกมภาค สี่ ด้วยครับ คว้าไปที่จำนวน ห้าหมื่นสองพัน แฮชแท็กบน Instagram อันดับ แปด เวนที่จากเกม Genshin Impact ได้ชื่อว่าเป็นเกมจากมิโฮโยเขาเก่งเรื่องการออกแบบตัวละครสุดๆ จัดไปที่จำนวน หกหมื่นสี่พัน แฮชแท็กอันดับ เจ็ด ยาเอะมิโกะจากเกม Genshin Impact เหมือนเดิมจำนวน หกหมื่นห้าพัน แฮชแท็กอันดับ หก แกนยูจากเกม Genshin Impact ยาวไปครับ ที่จำนวน หกหมื่นหกพัน แฮชแท็กอันดับ ห้า Mercy จากเกม Overwatch กะไว้อยู่แล้วว่าเกมนี้ต้องมา และคว้าด้วยจำนวน เจ็ดหมื่นหกพัน แฮชแท็กอันดับ สี่ Lara Croft จากเกม Tomb Raider ตัวละครนี้อยู่คู่วงการเกมมานาน ถ้านับรวมทั้งหมดผมว่ามากกว่านี้แน่นอน แต่จากหลักฐานเท่าที่มีในตอนนี้ คว้าไปที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน แฮชแท็กบน Instagram ครับ อันดับ สาม Link จากเกม Zelda เกมปู่นินไม่เคยน้อยหน้า คอสเพลย์ได้ทั้งชายและหญิง จึงคว้าไปที่ หนึ่งแสนสามพัน แฮชแท็กอันดับ สอง ทู บี จากเกม Nier Automata มาเงียบๆแต่กินเรียบแท้ๆ เป็นสาวค่าตาสายดุจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น แฮชแท็กอันดับพิเศษจิงจาก League of Legends พอซีรีส์ Arcane ขึ้นฉายก็ดังเปรี้ยงขึ้นมา ถือว่าเป็นกึ่งกลางระหว่างตัวละครเกมกับซีรีส์แล้วกัน คว้าไปที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น แฮชแท็กและอันดับหนึ่งได้แก่ ดีว่าจากเกม Overwatch คุณค่าที่คู่ควรด้วยชุดเอกลักษณ์สุดน่ารัก ก้าวกระโดดไปไกลเลยครับที่จำนวน สองแสนสองหมื่นสองพัน แฮชแท็กใครนึกตัวละครตัวไหนออกมาแชร์กันนะ